สวัสดีค่ะ มื้อนี้จ๋าพามาเบิงสวนหลังฝนค่ะ ส่วนใหญ่เขาเจ้าบอกว่าฟ้าหลังฝน แต่มื้อนี้สิพามาเบิงสวนหลังฝนค่ะ มันเป็นจั่งใด ไปเบิงกันเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จะพามาเบิงสภาพสวนหลังฝนตกค่ะ ลูกเห็บกะลง กะลมนิดๆค่ะ บ่ทันได้ไปเบิงในสวนค่ะ พาย่างเบิงนอกสวนก่อนค่ะ มะเขือเทศเฮาก็เป็นหน่วยน้อยอีกอยู่ค่ะ ยังมีลูกอยู่ มื้อนี้อุณหภูมิ 12 องศาค่ะพี่น้อง <coughs> กำลังสบายสบาย บักพริกของเฮาค่ะ มันเป็นลูกน้อยก็เป็นค่ะ ยังมีลูกโต ดกคักดกแน่ค่ะ มะเขือเครือพี่น้อง มื้อนี้มันส่งลมค่ะ มันคืนส่งลมๆแน่อยู่ เบิ่งอันต้น มันบ่ไปกับอันหลักแล้วค่ะ ลมพัด เบิ่งบักพริกค่ะ <coughs> โอ้ยเนาะ ฝนตกกัน คอแห้ง เห็นบักพริกบ่คะพี่น้อง กำลังสิได้เก็บค่ะ อันดิบๆจั่งซี้เอาไปตำกับเผ็ดเด้อค่ะ เผ็ดดีหลาย เพิ่นว่าผู้ใดปลูกบักพริกเผ็ดผู้นั้นขี้ถี่ เพิ่นว่า แต่จ๋าบ่ได้ขี้ถี่ค่ะ ผู้ใดมาจ๋าก็แบ่งให้ค่ะ โอ้ย ต้นนั้นโคน <coughs> โอ้ย โทษค่ะ สภาพอากาศมันชื้น เฮ็ดให้เสียงแหบ ต้นพริกของเราค่ะ ดกดก เผ็ดดีจังค่ะ แต่บ่มีก็มาเอาเด้อค่ะ โอ้ บักเขือเครือน้อยเฮา เขือเครือน้อยต้นหมากใหญ่ค่ะ มันโคนไปใส่ต้นอื่นแล้วค่ะ เห็นบ่ ตะกี้ท่วมต้นโพช้ำ นี่ต้นมันอยากโคนแล้วค่ะ มันรากมันเอาบ่อยู่แล้วมันหนักต้น เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งดอกกระเจี๊ยบ บ่มั่นใจว่ามันเป็นดอกหรือมันเป็นอิหยังค่ะ มันคือบ่แดง นี่แหมค่ะพี่น้อง มันแม่นดอกมันบ่ค่ะ แต่เก่าดอกมันสิเป็นแดงๆเด้เนาะ ตามที่จ๋าเคยเห็น แต่บ่เคยปลูกค่ะ เห็นแต่นำบ้านเขาเจ้า มันเป็นดอกแดง อันนี้มันเป็นดอกมันบ่ค่ะ เบิ่งซอยนี่พี่น้อง มันขึ้นมาจั่งซี้ล่ะค่ะ พู้นอันหนึ่งค่ะ กำลังเป็นจั่งซั้นแหมค่ะ เขาเอิ้นดอกบ่ อันนี้มันอยากโคนค่ะ เห็นบ่ มันล้ม มันเอน มันอยากล้มแน่ค่ะ แอปเปิลมื้อนั้นจะกวาดไปแล้วก็หล่นเต็มดินอีกค่ะ ปีนี้บ่งามค่ะแอปเปิล มันแมงค่ะ แมงกินมัน เห็นบ่ค่ะ เหลือบ่หลายแล้วมันหล่นถิ่มเบิด ต้นกล้วยหลังบ้าน อันนี้ก็ปลูกไว้ได้กินใบค่ะ ต้นกล้วยเฮา <coughs> ต้นกล้วยค่ะ อันนี้หน้าหนาวก็บ่ตายเด้ค่ะ แต่ว่ามันกันเขาเอิ้นหยังมันนั่น มันยุบลงไหมคะ มันนั่น มันเหี่ยวลงอยู่ แต่ว่าเวลาหน้าร้อนมันก็ขึ้นมาคือเก่าค่ะ อันนี้ถั่วหยังบุ ร้านถั่วพันปีแล้วนี่ ปลูกได้ก็บ่งามค่ะ อันนี้ จ๋าก็เลยเซาเบิ่งมันแล้วล่ะ บ่เบิ่งดอกแยงซื่อๆ มัน ปลูกแต่ก่อนบ้านเขาค่ะ บ่เป็นหน่วยค่ะ ถืกฝนก็จะเป็นดอกให้บ่บุ ถ้าลุ้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในสวนค่ะ ในเรือนเพาะชำค่ะ อันนี้ข้างนอกเด้อค่ะ พริกข้างนอก เบิ่งความแตกต่างข้างในค่ะ ไปเบิ่งสภาพสวน โอ้ ใบไม้ใบไหล ลมพัดปลิวค่ะ อันนี้สวนสะระแหน่จะเก็บไปเมื่อวานนี้ค่ะ ชุ่มชื่นค่ะ อาจจะรกไปนิดนึงค่ะ สภาพสวน ผักกาดน้อยค่ะพี่น้อง ผักกาดน้อย ผู้ใดมีป่นปลาก็มาเอาเด้อค่ะ กำลังงามพอดีกินกับป่นค่ะ ผักชีกำลังขึ้นค่ะ อันสลัดจะเก็บไปแล้วค่ะ เหลือแต่แปลงอันนี้ จ่งใบมันไว้ให้ไก่ โอ้ย สวนผักก็เข้าได้ผู้เดียวค่ะ คนอื่นเข้าบ่ได้ รกหลาย ทางย่าง โหระพาเราก็เช่นเดิม จะบ่ได้หดมันค่ะ คาฝน ฝนตกก็ได้หดค่ะ เพราะว่าอยู่ในเรือนเพาะชำค่ะ หอมป้อมเฮากำลังขึ้นต้นแก่อีกแล้วค่ะ ต้นนั่นกำลังขึ้นค่ะ ว่านั่นถิ่มๆไว้ อันก้าสลัดค่ะ มันนั่นยืด บ่ทันมีเวลาปลูกอยู่ค่ะ โอ้ย บักถั่วพี่น้อง เอ้า ยาวคักค่ะ เอ้า อันสวนจะพังค่ะ ปลิวไปไสน้อพี่น้องบัดนี้ ลมหลาย สวนผักพัง เรือนเพาะชำอันปลิวไปแผ่นหนึ่งค่ะพี่น้อง สิไปนำหาไสน้อบัดนี้ ตายตาย เบิ่งบักถั่วค่ะ เบิ่งบักถั่ว พอตำแล้วเด้เนาะค่ะ โอ้ย เป็นหน่วยหลาย ค่ะ พาเบิ่งบักถั่ว เป็นหน่วยหลายอยู่ค่ะ ได้ตำอยู่ค่ะ ได้ตำ ได้ตำค่ะพี่น้อง ปีนี้ปลูกบักถั่วได้ตำอยู่ค่ะ ไม่เสียแรง นี่ค่ะ พริก สภาพพริกในเรือนเพาะชำค่ะ โอ้ย หมุนป่าบักถั่ว ไปวินหัวเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะต้นขิง ปีนี้ก็บ่งามค่ะ ปลูกไว้แต่ใส่ซุปหน่อไม้ส้มเพิ่นว่า ค่ะ อีกมุมหนึ่งค่ะ ถั่วฝักยาว ฝักยาวค่ะ ยาวเกินศอกอยู่ค่ะพี่น้อง <coughs> อันนี้ผักพึ่งมันปลูกใหม่ค่ะ สิรอดบ่มันหนาวแล้วค่ะ เริ่มเย็นแล้ว อันเบี้ยน้อยๆบ่แม่นหญ้าเด้ค่ะ ต้นนั่นเขาเอิ้นหยังกับบ้านเฮา ผักขึ้นฉ่ายค่ะ เบิ่งแม่มัน มันแก่จะบ่มีเวลาเก็บเอาไปเฮ็ดแนวค่ะ มันเลยโลนลงเกิดให้เลย <laughs> ปลูกเอง มันจัดการมันเอง เริ่มแห้งแล้วค่ะ มื้อนี้จะสิได้มาหดอยู่ มันคาฝนจะหดบ่ได้ ฝนตกก็ได้หดค่ะ อยู่ในเรือนเพาะชำ อันนี้พริก เบิ่งค่ะพี่น้อง พริกพวงบ่เพิ่นเอิ้น เบิ่ง ให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ มันเป็นอยู่ตรงยอดไหมคะ ยอดหนึ่งจะนับได้ 8 หน่วย 9 หน่วย 10 หน่วยก็มีค่ะ พวงนั่นบ่ ยังเป็นดอกต่ออีกอยู่ค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ยเนาะ เสียงก็บ่มี เสียงย้านฝน อ๋อ จะสิได้ไปนำหา โอ้ เห็นแล้วค่ะ แผ่นนั่น ว่ามันหนีไปทางอื่นแล้ว ว่ามันลมพัดไปทางอื่น ถั่วค่ะ ถั่วอีกแล้ว เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ได้ตำอยู่ค่ะ เทิงอันเสียดายเอาไว้เฮ็ดแนว เทิงอยาก โอ้ยเนาะ คนเฮา สองจิตสองใจ สิอดตำได้บ่ค่ะนี่ เฮ็ดขนมจีนใส่คือสิแซ่บเนาะค่ะ กินกับบักถั่วฝักยาว คือสิเฮ็ดขนมจีน บักถั่วยาวแล้วค่ะ โตแล้ว โตแล้ว โอ้ย ได้กินค่ะพี่น้อง ปีนี้ ภูมิใจหลาย ปลูกซุปีมันนั่นเป็นหน่วยช่วงอันหน้าหนาวไหมค่ะ มันนั่นท่อไม้จิ้มแข้วนี่ล่ะ มันบ่ใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปอันเบิ่งบักถั่วอยู่หลังอันเรือนเพาะชำ มันขึ้น มันออกไปนอกเรือนเพาะชำแหมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ พาย่าง โอ้ย สวนกะหกค่ะพี่น้อง โชว์ความหก ลมพัดมาใบไม้กะปลิวค่ะ โอ้โหนะคะ หน่วยบักใหญ่ ลมจั่งใดมาใจดำแท้ มาพังสวนผักจานแหม สิได้มานี่ใหม่ค่ะ แม่ปาดค่ะ หน่วยบักใหญ่ ยาวเขตเลดเนี่ย แต่ว่าหน่วยนี้คือสิแก่แล้วล่ะพี่น้อง สงสัยสิได้แนวแล้วนี่ อีกหน่วยหนึ่งคิดว่าสิกินได้อยู่ ยาวคักค่ะพี่น้อง โอ้ย ยาวกว่าศอกแกอีก เห็นบ่คะ ยาวกว่า หน่วยใหญ่พร้อม ยังมีหน่วยต่ออยู่ค่ะ เป็นดอกอยู่ โอ้ สิได้กินหลายอยู่ค่ะ บักถั่วปีนี้ มันโผล่ออกมาทางหน้าต่างค่ะ มันบ่มีพุ่มให้มันขึ้น ออกมาทางนอกเรือนเพาะชำ แอปเปิลฝั่งนี้ค่ะ ค่ะ จั่งใดมื้อนี้จ๋าก็พามาเบิ่งสวนผักหลังฝนเพิ่นว่า ฝนกำลังปรอยๆ ค่ะพี่น้อง ฝนกำลังปรอยๆ เบิ่งให้เบิ่งสภาพครึ้มๆ ค่ะ อันนี้บ้าน ข้างบ้าน ฟ้าครึ้มๆ ฝนปรอยๆ บรรยากาศน่านอนเนาะค่ะพี่น้อง จั่งใดจ๋าก็ขอฝากคลิปแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้จ๋าน้องใหม่นะคะ จ๋าไทยชาดอ เดี๋ยวมีเห็ดแล้วก็สิพาไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง คิดว่าบ่เกิน 2-3 มื้อค่ะ สิได้เก็บเห็ดกัน สำหรับมื้อนี้จ๋าก็ฝากไว้คลิปสวน เขาเอิ้นหยังเกาะ พามาดูสวนหลังฝนพุ้นนะ บ่แม่นฟ้าหลังฝนเด้ ดูสวนหลังฝนพุ้นค่ะ ฝากไว้แหน่เด้อค่ะ โอกาสหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ